สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนเราเจอกันอีกแล้วนะคะในวิชาสังคมกับครูแอปเปิลค่ะวันนี้ครูแอปเปิลจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเงินกันนะคะ คลิปนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของเงินและหน้าที่ของเงินนั่นเองถ้าอยากรู้แล้วเราไปชมคลิปดีๆพร้อมกันเลยค่ะ
ครับปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะครับว่าทุกวันนี้ชีวิตของเราต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองอยู่ตลอดทั้งวัน ดังนั้นเงินจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องมาทำความรู้จักให้ลึกกว่าการใช้จ่ายประจำวันกันสักหน่อยแล้วล่ะครับ เงินคือสิ่งที่ทุกคนยอมรับในการใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ใช้วัดมูลค่าของสินค้าและบริการที่เกิดขึ้นครับ อย่างที่บอกไปครับว่าเงินเนี่ยเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการต่างๆทำให้ทุกคนมีเสรีภาพในการเลือกซื้อและใช้บริการครับ อีกทั้งเงินยังเป็นมาตรฐานในการเทียบค่า เป็นมาตรฐานในการชำระหนี้ และเงินเนี่ยแหละเป็นเครื่องรักษามูลค่าครับ หมายถึงหากเราเก็บหรือออมเงิน เงินจะทำหน้าที่เป็นเครื่องรักษามูลค่าคงตัวอยู่เสมอ แต่ถ้าหากเก็บทรัพย์สินในรูปแบบของเมล็ดพืช เกลือหนังสัตว์ มูลค่าของทรัพย์สินอาจจะเปลี่ยนแปลงขึ้นลง หรือว่าบางชนิดอาจจะเน่าเสียได้ครับ เงินจึงเป็นสิ่งสำคัญก็เพราะแบบนี้นี่เองครับ มาดูเรื่องปริมาณเงินกันบ้างครับ ปริมาณเงินในที่นี้ก็คือจำนวนเงินที่พร้อมจะนำไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า บริการและชำระหนี้ตามความต้องการได้ทันที โดยทั่วไปจำแนกได้สองประเภทครับ คือ หนึ่ง ปริมาณเงินตามความหมายอย่างแคบ ประกอบด้วยธนบัตร เหรียญกษาปณ์และเงินฝากกระแสรายวันที่ถือโดยประชาชน และอย่างที่สองก็คือปริมาณเงินตามความหมายอย่างกว้าง ประกอบด้วยธนบัตร เหรียญกษาปณ์เงินฝากกระแสรายวัน เงินฝากออมทรัพย์ และเงินฝากประจำที่ถือโดยประชาชนนั่นเองครับ แน่นอนครับเมื่อมีเงินก็ต้องมีหน่วยงานเข้ามาควบคุม บริหารจัดการเงินถูกต้องไหมครับ ดังนั้นสถาบันทางการเงินต่างๆ ก็จึงเกิดขึ้น
ค่ะคลิปของคุณครูก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆพอเข้าใจกันบ้างไหมเอ่ยถ้ายังไม่เข้าใจเรามาสรุปพร้อมกันดังนี้เลยค่ะ เงินหมายถึงสิ่งที่ทุกคนยอมรับในการใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนใช้วัดมูลค่าของสินค้าและบริการ ปริมาณเงินแบ่งได้ออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง ปริมาณเงินตามความหมายอย่างแคบ ได้แก่ ธนบัตร เหรียญกษาปณ์ และเงินฝากกระแสรายวัน สอง ปริมาณเงินตามความหมายอย่างกว้าง ได้แก่ ธนบัตร เหรียญกษาปณ์ เงินกระแสรายวัน เงินฝากออมทรัพย์ และเงินฝากประจำที่ถือโดยประชาชน เด็กๆ คะ อย่าลืมกลับไปทบทวนแล้วทำแบบฝึกหัดมาส่งครูเปิ้ลนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ